ธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง โครงการธรรมยาตราปีที่สิบ ออนไลน์ พระพุทธศาสนาแผ่ไพศาลด้วยมีพุทธบุตรสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก้าวสืบสานพระสัทธรรมคำสอน แผ่ขยายความรู้อันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ โดยมุ่งฝึกฝนอบรมตนในกิจวัตรพระธรรมยาตรา เพื่อเป็นพระแท้ในพระพุทธศาสนา ก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร เพื่อสืบสานปณิธานในการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เชื่อมประสานพลังแห่งศรัทธาของพุทธบริษัทที่ออนไลน์และผู้แทนพุทธศาสนิกชนร่วมรับความเป็นสิริมงคล ในวันเสาร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า น้อมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่สอง อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต สายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ที่หนุนนำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ยาตราแห่งธรรมดำเนินงดงาม สร้างศรัทธาปสาทะให้บังเกิดแก่มหาชนที่พร้อมใจเปล่งเสียงแซ่ซ้องสาธุการ ร่วมต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราที่มุ่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเข้มข้น มองกลาง มองทาง ก้าวตามรอยเท้าอันประเสริฐของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ก้าวไปบนเส้นทางแห่งศรัทธาที่ปูลาดด้วยกลีบดอกเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่น ที่มาจากพลังความเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่อายุได้ สิบเก้า ปี ณ สายน้ำคลองบางนางแท่นในคราวนั้น บังเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านอาจต้องประสบกับมรณภัย จนเกิดเป็นธรรมสังเวชขึ้นในใจ จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออย่าให้เราตายเสียก่อน ขอให้ได้บวชเสียก่อนเถิด ถ้าบวชแล้วไม่สึกตลอดชีวิต ซึ่งต่อมาท่านได้ทำตามสัจจวาจา ออกบวชและบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งยังมีมหากรุณาค้นคว้าวิชาที่ละเอียดลึกซึ้ง เพื่อแก้ไขทุกมนุษย์จนตลอดชีวิตของท่าน ทุกก้าวที่ย่ำไปบนเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ พร้อมน้อมใจรำลึกถึงเหตุการณ์อัศจรรย์ของมหาปูชนียาจารย์ ผู้ถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนา ได้ย้ำเตือนสมณสัญญาของพุทธบุตรให้คงมั่น พร้อมบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเข้มข้น เพื่อธำรงพระพุทธศาสนา สืบสานเส้นทางแห่งศรัทธา ที่มีความหมายยิ่งต่อมวลมนุษยชาติ เพราะหากไม่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไม่มีการตั้งสัจจวาจา จนนำไปสู่การสละชีวิตเป็นเดิมพัน มวลมนุษยชาติคงหมดหนทางที่จะได้พบกับความหมายที่แท้จริงแห่งชีวิต การเชื่อมผสานดวงใจผู้มีบุญทั่วโลกมายังเส้นทางอันประเสริฐ เส้นทางของผู้มีมหากรุณา ชี้หนทางแห่งมรรคผลนิพพาน ย่อมยังมหากุศลซึ่งมีพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ อันจะนำพาชาวโลกได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสุขอันเที่ยงแท้ เป็นสันติภาพที่แท้จริงของโลก